อย่าคิดทำธุรกิจนวดหน้าเด็ดขาดถ้าคุณไม่รู้ 5 ข้อนี้ 1 คุณต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าไม่ได้ต้องการมานวดหน้า แต่ลูกค้าต้องการผลลัพธ์จากการนวดหน้า ถ้าคุณพูดถึงผลลัพธ์พูดถึงสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับก่อน ลูกค้ายิ่งพึงพอใจจะยอมจ่ายกับคุณมากเท่านั้น 2 เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่คุณเลือกใช้ในการนวดหน้า ถ้าคุณนวดหน้าใสก็จะเป็นพวกทิชเมนวิตามินในการให้อาหารผิว แต่ถ้าเป็นการนวดยกกระชับปรับรูปหน้าก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ข้อที่3 therapist ทุกคนจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างของชั้นผิว anatomy ค่ะ เพราะว่าถ้าเรามีความรู้การนวดหน้าจะยิ่งเห็นผลลัพธ์แบบชัดเจน ข้อที่ 4 เลยนะคะ ต่อให้คุณนวดหน้าเก่ง service ทุกอย่างดีหมด แต่ถ้าคุณขายไม่เป็นไม่เอาตัวเองออกมาอยู่ในโลกออนไลน์ ไม่มีทางรวยค่ะ ข้อที่ 5 เลยนะคะ เรียนแล้วลงมือทำก่อนค่ะ พอเราลงมือทำเนี่ยเราจะรู้เลยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันคืออะไร แล้วเราค่อยไปเรียนเทคนิคเพิ่มเติม เพราะการนวดหน้ามันไม่ได้บอกเลยว่าเรียนจบมา 1 ปีแล้วมันจะเก่งขึ้น มันเก่งขึ้นจากการลงมือทำค่ะ วันนี้ใครอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจนวดหน้ามาเรียนได้ที่ธัญญานีนะคะ คุณจะได้ทางลัดจากธัญได้เยอะมากเลยค่ะ ในประสบการณ์ของธัญใครอยากเรียนและสำเร็จเร็วแบบก้าวกระโดดต้องเลือกเรียนที่ธัญญานีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ